สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอ่อเอกสารแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับแผน แฮชแท็ก จักรพงษ์ภูวนาถนะครับ ซึ่งเป็นแผนป้องกันประเทศแผนหนึ่งที่เอ่อสำคัญมากๆของกองทัพบกไทยเราเลย คือแผนเนี้ยออกแบบมาเพื่อรับมือสถานการณ์ ความขัดแย้ง ภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะเลยนะครับ คือพื้นที่ชายแดนที่อาจจะมีความเปราะบาง แล้วแผนนี้ก็เพิ่งกลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งเมื่อช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองเอ่อท่ามกลางขามความตึงเครียดแถวๆชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โอเคครับ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันหน่อย ชื่อแผนนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นการถวายพระเกียรติแด่จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระองค์ท่านเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเอ่อทรงมีบทบาทสำคัญมากนะครับ ในการวางรากฐาน พัฒนากองทัพไทยให้ทันสมัย ทรงเป็นถึงเสนาธิการทหารบกพระองค์แรกด้วย การใช้พระนามนี้ก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็เอ่อวิสัยทัศน์ด้านการทหารของพระองค์ท่าน ที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับ
ใช่ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้ก็คือการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ผ่านพระนามนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่การรำลึกนะคะ แต่เป็นการให้ความสำคัญกับหลักการพื้นฐานด้านการป้องกันประเทศ ที่พระองค์ท่านทรงวางรากฐานเอาไว้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลัก ๆ ของแผนนี้เลยค่ะ แม้ว่ารายละเอียดปฏิบัติการลึก ๆ เนี่ยจะเป็นความลับสุดยอดทางทหารนะคะ แต่ภาพรวมที่พอจะเปิดเผยได้ก็ถือว่าชัดเจนมากค่ะ
ครับ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆ ที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
หลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกสุดก็คือการป้องกันอธิปไตย แล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนค่ะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลย คือเตรียมกองทัพบกให้พร้อมเผชิญหน้า แล้วก็ป้องกันการรุกรานทุกรูปแบบเพื่อรักษาเขตแดนของไทยไว้ ประการต่อมาก็คือการเตรียมความพร้อมรบ แผนนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อกรอบสั่งการใหญ่ทำให้หน่วยทหาร โดยเฉพาะหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบ อย่างเช่นกองทัพภาคที่ หนึ่ง กองทัพภาคที่ สอง ซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสามารถเตรียมพร้อมแล้วก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นระบบค่ะ
อ๋อครับ หมายความว่าแผนนี้จะกำหนดขั้นตอนไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่เริ่มมีสัญญาณไปจนถึงขั้นตอบโต้เลย
ถูกต้องค่ะ มันจะกำหนดแนวทางการปฏิบัติการไล่ไปเลย ตั้งแต่การเฝ้าระวัง การประเมินสถานการณ์ การป้องกันไปจนถึงขั้นที่อาจจะต้องมีการตอบโต้ ถ้าหากมีการปะทะหรือสู้รบขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญมากนะคะ คือการบูรณาการด้านการข่าว จะเน้นการรวบรวมวิเคราะห์ข่าวกรองเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆ เพื่อให้การประเมินสถานการณ์แล้วก็การวางแผนตอบโต้เนี่ยมีความแม่นยำที่สุด สุดท้ายนะคะก็อาจจะรวมถึงการประสานงาน แล้วก็ผนึกกำลังกับเหล่าทัพอื่นๆ เช่น กองทัพเรือ กองทัพอากาศ รวมถึงหน่วยงานพลเรือนด้วย เพื่อให้การป้องกันประเทศมีเอกภาพสูงสุดค่ะ
ฟังดูเป็นระบบที่ครอบคลุมมากเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ แผนนี้จะถูกนำมาใช้ตอนไหนอย่างไรครับ คือต้องมีสถานการณ์ตึงเครียดระดับไหน ถึงจะมีการสั่งเตรียมพร้อมตามแผนนี้ขึ้นมา
ท่านประเมินแล้วว่าสถานการณ์ณขณะนั้นมีความสุ่มเสี่ยงจริง ๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะเอ่อบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงได้ค่ะ
การสั่งการนี่คือเหมือนกดปุ่มให้ทุกอย่างเริ่มทำงานตามแผนเลยหรือเปล่าครับ แบบนั้นไหม
เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ค่ะ คือมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยขั้นสูง ส่งตรงไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าสู่ภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด หรือที่เรียกว่า highest alert นะคะ ซึ่งพอสัญญาณนี้ดังขึ้น ก็จะตามมาด้วยการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่นอาจจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์บางส่วน ไปยังที่ตั้งทางยุทธวิธีที่กำหนดไว้ตามแนวชายแดนค่ะ
ครับ แล้วนอกจากการเคลื่อนกำลังพลแล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่มักจะเกิดขึ้นในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดแบบนี้
ก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อาจจะมีการเพิ่มกำลังพลในการลาดตระเวน ทั้งทางบกทางอากาศในบางพื้นที่ รวมถึงการเฝ้าตรวจตามช่องทางหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆ อย่างใกล้ชิดมากขึ้น นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการซักซ้อมแล้วก็ฝึกปฏิบัติ หรือที่เรียกว่า war game นะคะ เป็นการฝึกตามสถานการณ์จำลองต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับครับ
เพื่อให้กำลังพลทุกระดับเข้าใจบทบาทหน้าที่ แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติตามแผนได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ลดความสับสนเมื่อต้องเผชิญสถานการณ์จริงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงเวลาจำเป็นจริง ๆ ทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดตามที่วางแผนไว้ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมครับ
สรุปได้ว่าแผนจักรพงษ์ภูวนาถก็คือกรอบการทำงานเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของกองทัพบกไทยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการเตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ มีรากฐานที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การพัฒนากองทัพนะคะ แล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามตามแบบแผน โดยเฉพาะบริเวณชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ครับ เป็นการเตรียมพร้อมที่มีแบบแผนชัดเจน แต่ในโลกปัจจุบันที่สถานการณ์ชายแดนมันเอ่อซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่ อืม น่าขบคิดต่อนะคะ ในยุคที่ความขัดแย้งมันไม่ได้มีแค่การรบตามแบบเหมือนในอดีต แต่มีทั้งสงครามตัวแทน มีเรื่องข่าวสาร หรือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย การตีความแล้วก็ประยุกต์ใช้แผนที่มีรากฐานมาจากการป้องกันประเทศแบบดั้งเดิม อย่างแผนจักรพงษ์ภูวนาถนี้ จะต้องมีความยืดหยุ่นหรือปรับเปลี่ยนไปอย่างไร เพื่อให้สามารถรับมือกับความท้าทายที่ไม่คาดฝัน หรือภัยคุกคามในมิติอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างเท่าทัน อันนี้เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปค่ะ